สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ กลับมาพบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราชบุญอาจอีกคือเก่าครับสำหรับในคลิปนี้ เป็นคลิปบายสีสู่ขวัญผู้สูงอายุ นะครับใส่ทำนอง ของสู่ขวัญออนไลน์หรือว่าทำนองของ กับผมเองนี่ละนะครับในยุคสมัยปัจจุบันนี้นะครับ ก็คิดว่าทำนองนี้เป็นทำนองที่ฝึกได้แล้วเนี่ยมันง่าย <laughs> อ่าพอฝึกได้แล้วเนี่ยง่ายง่ายๆนะครับก็เลยเอาบทสูตรขวัญต่างๆที่เคย อ่าสูตรไปในคลิป อื่นๆนะในคลิปก่อนๆนั้น นะครับเอามารีวิวใหม่นะมาใส่ทำนองนี้ซึ่งเป็นทำนองที่คิดว่าน่าจะโอเคแล้ว นะครับถ้าหากว่าท่านใดฟังแล้วถึกอกถึกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปแน่ นะครับเชิญรับชมรับฟังครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิพระพรบวรแวนวิเศษอันติเลกเตโช ใจยโตภวังใจยามังคลาใจยมหามงคลปุนแปงดีเลิศแล้ว ผ้าขวัญแก้วยอยกมามีทั้งเถาพญาเสนาและอำมาตย์ทั้งนักปราชญ์และปุโรหิตทั้งบัณฑิตและเจ้าเมืองมาพำพร้อม เท่าแก่มานั่งล้อมสาธุการบริวารลายเหลือลังมาห่มนั่งอยู่ สนลอน ตาเศร้า รบุญหลายหลากบ่บานผากไปไกลมาห่มใจสมเสือนย่อยกยืนมงคลให้เป็นผลแผ่สร้างทุลาอ่างความดี ร่วมกันมากระทำลาบาสีเพื่อให้เป็นมังคลาดีอันวิเศษ ปรารภเหตุแห่งมหามงคลมหาบุญอันบานแบ่งใดตกแต่งผ่านบายสี บารมี สีสมพรสีวิโรจน์ใสผ่องพางาม ตามที่อบต เมืองแก่ได้จัดพิธีบายสีตามตอนเอาใจห่อห่มขวนบละบวนทวนที่เจ้าหน้าที่มวลมา ทั้งลุงตา พ่อแม่ลูกหลานแห่ห่มขวนชวนกันมามวนเต่า เชิญผู้เฒ่ามาเต่าแม่นสู่ขวัญ การสมควรสารแล้วแก้วแก่นผู้สูงวัยเป็นลมโพลมใสให้ลูกหลานภายสอน ได้เคยสอนได้เคยช่วยได้อำนวยมาหลายขาได้มาช่วยพัฒนาสังคม หมู่บ้านนานแล้วที่ผ่านมา ลูกหลานเห็นคุณค่า จังได้มาคาลาวะมาพบป่าเชิญชวน สุมลูกหลานทั่วบ้านมาคานเอิ่นแม่นสู่ควร ตามกระบวนการแล้วมีเสียงแซวเอิ่นขวัญสู่ขอให้ขวัญมัวเจ้าสุมคนเท่าให้เต่ามา ว่ามาเยอะควรเอ้ย ขวัญเจ้าเคยไปกำทงท่าทางใดขวัญเจ้าไปใส่ใส่ใส่มองทางใดหนอ ขอให้มาทางพี่จอลาลีรีบด่วนชวนกันมายานสาวันนี้เด้อแม่เด้ อ วันนี้เด้อพอเด้อ อย่าสิเผืออยู่โพนในสวนใส่น้อยอย่าไปนั่งคอหมอ อย่าไปนั่งคอหมออยู่ริมห้วยฟังนอง ขวัญไปยามพี่น้องอยู่บ้านเก่าทางใดขวัญเจ้าลงไปไทยแต่สมัยยังน้อย ถอยลงไปแต่ข้าวนานข้าวขยันได้สร้างก่อย้อนเป็นพ่อแม่ลูกได้พันผูกอยู่เสมอ ควันสาลาเพอมีบางนำทางได้หาวมวนขอเชิญชวนเด้อมือนี้วันนี้ให้เต่ามา ว่ามาเยือควรเอ้ย ขวัญเจ้าเคยไปเที่ยวไปมวนทางใดหรือเจ้าไปทางวัดเหตุบุญในวันนั้น ให้พลันมาเด้ออย่ามัวเผื่อเด้อใหญ่ให้เจ้ามา ไว้ไว้อย่าห่วงใยเด้อนี่นั่นวันนี้ให้เต่ามา ขวัญเจ้าไปเที่ยวค้าได้ราคาแสนหมื่นให้เจ้าขึ้นสู่บ้านสำราญเลื่อนสื่นกมล ลูกทุกคนหลานทุกคนกลับมาแล้วเสียงแซวแซวในห้องโห โอ้เอาขวัญหมู่เจ้าให้มาเข้าแม่นสู่เฮียง เจิญเอาขวัญขันหาขวัญตาคิวกองกอง ขวัญ เจ้าพัดกะละแม่นภาคบานโอ้ยนั่นแล้วให้เต่ามา บาดว่าหอดเดือนสาม ลมสีมาเต่าตอง หอดเดือนอายเดือนหนองลมสีตองพัดเต่าหนาว โอ้ย มาเป็นสีวอยวอย คอยสีคำมาแล้วนาขวัญเอ้ย บาดว่าหอดเดือนหาเมษายนต้นปีใหม่แสงอาทิตย์ผัดแห้งใหม่แมงขี้ไห่ผัดแห้งตอม ฟังเสียงนกน้อยห้อง นกน้อยหองกี่กลางสังกา แล้วเขาก็อ๋อละแอเสียงละชวนกันบินเมื่อนอนสีงาคอมกวยคอม โอ้อกเอ้ยโตเวยมันสิวา ว่าโตเอ้ยมาแล้วนาควันเอ้ย ว่ามาเยอะควรเอ้ย สามสิบขวัญก็ให้มาหวนเห่าเก่าสิบขวัญก็ให้มาอยู่เสือมาอยู่เหือในเคียงทั้งขวัญแข่งก็ให้มาสมแข่งอยู่ลีลาลีลาทั้งขวัญขาก็ให้มา สมขาอยู่ลีลาลีลาลีลานขวัญเที่ยวกลางคืนอยู่นำนำเหนือเหนือ ว่ามาเยอะควรเอ้ย กินข้าวผีให้ขวัญเจ้านี่ได้หากออกสายเนื้อ โอ้ยเกี่ยวมากผีให้ขวัญเจ้านี่นักขายให้เจ้าขึ้นมาได้ทองเป่า มากินเขากับลูกกับหลานให้เจ้ามาสำลานทุกวันบ่มีเว้น อันแม่นข้อเข็นหายให้มีชัยเหนือถูกหมูให้ได้โยแซมซอยเย็นจอยอยู่สู่วัน อันว่าโชคลาภนานให้ไหลหลังมาห่มสมหัวใจของตา สมหัวใจ ของยายทุกคนเดินผ่านมาในงานมือนี้ ให้มีหัวใจสมเสือนให้เจ้าซื่นพอวอวันนี้เถิดพ่อเอ๋ยวันนี้เถิดแม่เอ๋ย ให้เจ้ายิ้มเปยเปย ให้เจ้ายิ้มเปยเปยสิ่งเคยเหตุให้ผิดหวัง หากลูกหลานบ่ละวังอย่าได้สั่งหลานหน่อยขอจงคอยอภัยให้ผาดพังไปอย่าได้ว่าอโหสิกรรมให้ลูกหลานสาม ทางกายวาจา ใจนี่ได้ให้ไล่เว้นอย่าใส่ความ สวมหัวใจ พระพรหมแถเป็นกระแสหุ่มหอขอเมตตาให้ผู้น้อยไพศาลสิอยู่เย็น เป็นประเด็นในมือนี้สิขอพรจากพ่อแม่ขอกุศลบุญซอยแก่อย่ามีแพ้แก่หมู่มาร ให้สุขมานเดือทุกกรรมทุกกิจกรรมให้พ้นผ่านให้เบิกบาน สำลานอายุวัฒนาวันผู้สูงอายุเด้อมือนี้สุขีมันแม่นสู่คน ว่ามาเยอะขวานเอ้ย ขวัญเจ้าไปปลูกผู้เป็นหาก็ให้มาสามมือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปปลูกหมากเป็นใบ ขวัญเจ้าไปปลูกหัวสิ่งไข่เขียวอ่อนก็ให้มาสามมือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปลงตอนหรือไปสอนทางใดแหน่ไปขุดปูขัวหอยกะบ่แผลให้มาแม่ยาอยู่นาน มานำทางคนทองมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาและน้ำอ้อยหมอเท่าอื่นจอยจอยขวัญเจ้าให้เต่ามา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญแข็งให้เจ้ามาอยู่แข็งลีลาขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขาลีลายขวัญแขนขวาแขนซ้ายให้มาเต่ามาห่มทางขวัญนมและขวัญข้าง ขวัญเอวบางขุมกิ้วขวัญทองหน่อยและหาวนมขวัญผมดำดูอาจขวัญปากตาเจรจาทั้งขวัญตาและขวัญคิ้วขวัญนิ้วและขวัญแขน ขวัญขาแผ่นหลังไหลละไม่นั่นแม่นขวัญหูก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะควรเอ้ย กินข้าวผีให้เจ้าหาเกี่ยวหมากผีให้เจ้าคายให้เจ้าขึ้นมาได้ต้องเป่าให้เจ้ามา อยู่สืบสางสำราญลื่นได้หมื่นปี ให้เจ้ามี สิริอายุวันนั่งสุขังพลังสติตั้งเที่ยงมัน ขอทานจงเจริ ญเทิน สาธุครับ นี่ก็คือ บทสูตร สำหรับผู้สูงอายุนะ ก็เอาไปท่องเอาไปสูตรฝึกซ้อมได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้เจริญเจริญนะให้เป็นไวๆนะให้เสียงมวลๆให้ได้ทำนองเร็วๆนะครับเพื่อที่จะได้นำเอาไปใส่นะให้เกิดประโยชน์ ในบทบาทหน้าที่ของพ่อพราหมณ์สู่ขวัญต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เอาไว้นะพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ